สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง Rerai ไทยตะวันจะพาทุกท่านมาเดินหาร้านอาหารฝรั่งเศสเก่าแก่มากกว่า แปดสิบ ปีที่เมืองรูอ็องนะคะ ระหว่างที่เดินเลก็จะเล่าประวัติของโบสถ์แห่งนี้ ชื่อว่าโบสถ์ยานดาร์กแห่งนี้นะคะ ก็จะมีประวัติให้ได้เล่ากันนิดนึงเนาะ ระหว่างเดินเลจะเล่าประวัติเท่าที่เลรู้มานะคะ ตามที่คนพื้นที่เล่าให้เลฟังนะคะ ยันดาร์กเป็นผู้หญิงนักบุญคนหนึ่ง ที่โดนเผาทั้งเป็นอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้นะคะ เพราะยันดาร์ก ยันดาร์กปลอมตัวเป็นนักบวชชาย เพราะยันดาร์กมีญาณวิเศษ ล่วงรู้บ้านเมืองว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่จริงแล้วยันดาร์กเป็นลูกสาวของกษัตริย์อังกฤษกับฝรั่งเศส เขาจะกลับมาทวงบ้านเมืองของเขาคืนให้พ่อกับแม่เขา พอถูกจับได้ เขาก็เลยโดนเผาอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นประวัติเล็กๆที่เลเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เราก็ชมณสถานที่นี้ไปด้วยกันนะคะ ก็ชมกันไปเรื่อยๆ เพราะเลก็ไม่ได้รู้อะไรมาก แต่เลก็อยากเล่าให้ฟังนะคะ ยันดาร์กเป็นลูกของกษัตริย์อย่างที่เลบอกนะคะ ประเทศอังกฤษกับฝรั่งเศส เขาอยากจะสานสัมพันธ์กัน เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งลูกมาแต่งงานกัน แล้วก็มีหลานออกมา แต่พ่อของยันดาร์กไม่ชอบว่าลูกเป็นลูกสาวก็รังเกียจเดียดฉัน ยันดาร์กก็พยายามที่จะเข้าโบสถ์อธิษฐาน จนบรรลุมีญาณเกิดขึ้นกับตัวเองที่ล่วงรู้อะไรภายหน้าดวงของบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางก็เลยปลอมตัวเป็นนักบวชชายเพื่อที่จะเข้ามากอบกู้บ้านเมืองคืนให้พ่อกับแม่ ณสถานที่นี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ ตรงที่ยานดาร์กโดนเผาณตรงนี้นะคะ ทุกวันนี้ก็เป็นบาร์เป็นร้านอาหารหมดหน้าที่ตรงนี้ค่ะ นี่คือเผาอยู่ด้านบนนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้มาสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ก็ยังมีโครงเก่าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินชมเมืองนี้ไปด้วยกันนะคะ สถานที่แห่งนี้น่าเศร้ามากค่ะ พอได้มา แต่ทุกวันนี้เป็นที่เดินเที่ยวพักผ่อน มีร้านอาหาร มีบาร์ ยามค่ำคืนนี้คลึกครื้นมากค่ะ เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ ก็จะไปเจอโบสถ์เก่าแก่อีกโบสถ์หนึ่งนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆ แต่โบสถ์นี้ทุกวันนี้เป็นศาลยุติธรรมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปถึงแล้วเลจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศริมๆทางไปเรื่อยๆนะคะ เลบรรยายผิดพลาดประการไหนเลก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็จะเดินไปกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทางที่ เป็นทางเล็กๆน้อยๆ เป็นซอกเป็นซอยแล้วก็ดูพื้นถนนนะคะ นี่ก็เป็นพื้นถนนที่เป็นหินตัดเล็กๆตั้งแต่ยุคสมัย สี่ห้าร้อยปีผ่านมาแล้วค่ะ อาจจะเป็นพันปีแล้วก็ได้ เพราะว่าเป็นทางม้า เป็นทางรถม้านะคะ แต่เขาก็ยังคงความอะไรอะ อนุรักษ์ไว้แล้วกัน อนุรักษ์ไว้ เพื่อที่จะให้ประชาชนรุ่นหลังอย่างเรานี้ ได้รับชมบรรยากาศเก่าแก่บ้านเมืองที่เป็นสัญลักษณ์ของคนพื้นที่คนท้องถิ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินชมไปด้วยกันเลยนะคะ เอสจีอ้วนอ้วนอ้วนนั่นเนี่ยเอามีไม่มีร้านอาหารเหรออยู่นี่อาบะเอ็นคอนเนตุ
ไม่กินแล้ว
เราเดินมาถึงปราสาทแห่งนี้กันแล้วนะคะ ปราสาทแห่งนี้สมัยก่อนเป็นที่พักของเจ้าเมืองรูอ็องนะคะ แต่ทุกวันนี้เป็นศาลประจำจังหวัดรูอ็องไปแล้วนะคะ แต่ที่เรจะพาเดินมาชมนี้สังเกตดูกำแพงนะคะ ความแน่นหนาของกำแพงนี้คือเป็นหินจริงๆนะคะ เราจะเห็นรอยลูกปืนใหญ่สมัยที่เขายิงล่าอาณานิคมกันนะคะ ฝรั่งเศสกับอังกฤษนะคะ ดูรอยลูกปืนใหญ่นะคะ เต็มปราสาท นี้ไปหมดเลยนะคะ
Eh ben dis donc.
มีทุกที่ผุพรุนไปหมดเลย
Ah,
แต่ปราสาทไม่พังความแน่นหนาของหินและคนสมัยก่อนที่เขาได้
oh.
สร้างทำปราสาทขึ้นมานี่คือเขาคิดดี
Eh ben,
มาก
quand ils sont plus gros,
แต่เขาอนุรักษ์ร่องรอยไว้นะคะ ชมกันไปเลยนะคะ
c'est le vrai de que
ที่เราเห็นเป็นร่องรอยเป็นรู เป็นบุ๋มรอยแตกร้าวนี่คือรอยลูกกระสุนใหญ่หมดเลยนะคะ
pas le
ที่ โดนโจมตีจาก
tout ça c'est le
ชาวอังกฤษนะคะที่จะเข้ามายึดครองเมืองเมืองนี้เป็นของอังกฤษนะคะ
c'est pas les jeunes ils tapaient là.
ดูสิคะร่องรอย มองขึ้นไปด้านบนคือ หัวมังกรบินที่ยื่นออกมาเพื่อที่จะสู้กับศัตรูสัญลักษณ์ของความชัยชนะ ให้ศัตรูพ่ายแพ้ไปในพริบตาค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ที่นี่นะคะ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงร้านอาหารที่เราตามหาแล้วนะคะ เลไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศภายในร้านมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เพราะทางร้านเขามีกฎไม่ให้เราถ่ายคลิปนะคะ หลังจากเราทานข้าวเสร็จเราก็เดินกลับไปรถก็ได้ชมบรรยากาศอีกนิดหน่อยนะคะ เลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้เลและชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากๆค่ะ เลขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะคะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ